นี่คือ ประมาณ วันครึ่งครับแตกตัวได้ ถือว่าเยอะเลยทีเดียวครับ การฟักตัว น่าจะประมาณ สองพัน กว่าตัวนะครับ ถ้ายิ่งนานไปยิ่งฟักตัวได้ดีกว่านี้อีกนะครับจะขยายตัวได้ดีกว่านี้อีก แต่ว่าในเวลาเพียงวันครึ่งได้เยอะขนาดนี้ ต่อไปผมก็จะเอา ลงเลี้ยงในน้ำเขียวเลยนะครับ นี่ครับเตรียมน้ำเขียวไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ครับการแตกตัวเพียงแค่วันครึ่งครับ คงไม่โฟกัสครับ เต็มเลยครับ ขยายตัวเต็มเลยลูกไรครับ